สวัสดีครับ สมชายและแสนสุขนะครับ เราก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับโรค เรียกว่า ต้นเหี่ยวตายนะครับ ต้นเหี่ยวตายที่โดยที่ไร้สาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับเรียกว่าเถาตายเถาเหี่ยวตายนะครับ ก็เรามาดูนะครับ มันเกิดจากอะไรนะครับ ที่เป็นโรคที่น่ากลัวนะครับ เป็นโรคที่น่ากลัวที่สุดนะครับ นี่นะครับ เราก็ตั้งแต่เราปลูกแตงมานะครับ เราก็ไม่เคย เจอปัญหาอย่างนี้นะครับ ที่แตงเหี่ยวตายนะครับ เราไม่เคยเจอนะครับ เราก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะครับ ว่าเขาเกิดจากอะไรนะครับ เราไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะครับ เขาก็จะเป็น ต้นเหี่ยว นะครับ เห็นไหมครับ เหี่ยวเหี่ยวอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เหี่ยว นะครับ เหี่ยว เหี่ยวตายนะครับ ของผมก็จะเกิดอยู่ช่วงระยะหนึ่งช่วงระยะตรงที่เห็นโล่งๆไหมครับ นี่คือไร่แสนสุขนะครับที่เราปลูกมานะครับ ตลอดทุกปี ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมานะครับ ก็มาลาวา5, 6, 7 ปีแล้วนะครับ ที่เราปลูก แต่เพิ่ง ปีนี้ปีแรกที่เห็นนะครับ เราก็ไม่ทราบสาเหตุนะครับ ตรงนี้ที่แก้ไขยากนะครับ ถ้าตายแล้วคือปล่อยตายเลยนะครับ ปล่อยตายเลยบางเห็นไหมครับมีต้นเดียวนะครับ ต้นเดียวของเขานี่เห็นไหมครับต้นนี้มันจะเหี่ยวนะครับ แล้วอีกต้นนึงมันไม่ได้เหี่ยวนะครับ มันเคลียร์เดียวกันนะครับ เห็นไหมครับเคลียร์นี้ไม่เหี่ยวนะครับ เห็นไหมครับ เป็นต้นเดียวกัน แต่ อีกแขนงนึงเหี่ยว อีกแขนงนึงไม่เหี่ยวนะครับ ทั้งที่เป็นต้นเดียวกันนะครับ เราก็ไม่ทราบสาเหตุนะครับ เพื่อนๆคนไหนก็ถ้ารู้ก็ ช่วยบอกแนะนำด้วยนะครับ เราก็จะได้แชร์ให้เพื่อนๆ ได้รู้วิธีการแก้ไขนะครับ กับเกี่ยวกับเถาเหี่ยวตายโดยไร้สาเหตุนะครับ แต่ อย่างไร่แสนสุขนะครับ ก็อาจจะวิจัยออกมานะครับ แล้วก็วิจัยน่าจะหนึ่งอาจจะเป็นเพราะไถตากดินไม่ได้ อาจจะเกิดเชื้อราในดิน นะครับ อาจจะเกิดจากเชื้อราในดินนะครับ ที่ของเราเป็นแล้วมันจะตายต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับตายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตอนนั้นตายแค่ต้น2ต้นนะครับก็จะลามไปเรื่อยลามไปเรื่อยนะครับ นี่ก็เกิดหลายแถวอยู่นะครับ แถวละนิดละหน่อยนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ตอนที่เราไถนะครับ เราอาจจะเป็นเพราะเราไถตากดินไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะเราไถตากดินไม่ได้ มาเลยทำให้แตงโมของเรานี่เหี่ยว โดยไร้สาเหตุนะครับ เราก็หาวิธีแก้อยู่นะครับ เราว่าเกิดเชื้อราในดินเราก็ใช้ปูนขาวนะครับ น้ำปูนขาวละลายน้ำปูนขาวมาลดมาอะไรนะแต่ก็ยังแก้ไขไม่ได้นะครับ ก็ยังไม่หาย ก็ยังเหี่ยวตายอยู่นะครับ เพื่อนเพื่อนคนไหน ที่ผ่านประสบการณ์เรื่อง ต้นเหี่ยวตายนะครับ อย่างที่เห็นนี่นะครับ ก็ช่วยแนะนำหน่อยนะครับ เพราะว่า อย่างไร่แสนสุขก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไร นะครับเราก็ได้แค่วิจัยนะครับว่าหนึ่งเกิดจากศัตรูเป็นแมงที่เรามองไม่รู้ว่าแมงอะไร อาจจะเป็นพวก ไอ้แมลงวันทองแทงต้นหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็จะมันตายเป็น มันไม่ได้ตายทั้งหมดนะครับ บางทีต้นนึงมันตายไปสอง เถา สามเถาอย่างนี้นะครับ แต่มันก็จะลามไปตายไปเรื่อยๆนะครับ นี่เราก็ไม่รู้จะหาวิธีแก้ไขถ้าลักษณะนี้นะครับ ก็จะแก้ไขยากนะครับเพื่อนๆ แก้ไขยากนะครับ เราก็ไม่รู้สาเหตุว่าเขาเกิดจากอะไร เป็นเราปลูกแตงมาก็หลายปีแล้วเพิ่งมี ปีนี้ปีแรกนะครับ เห็นไหมครับ ก็เหี่ยวตายเลยนะครับ ตายเป็นจุดๆหย่อมๆนะครับแต่ตรงนี้ตายตั้งแต่นานแล้วครับ จนเขาสะอาดไปหมดแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับสะอาดไปหมดเลยนะครับ เหลือแต่ตรงหัวแถวทางนู้นกับ หางแถวฝั่งทางนี้นะครับ แล้วก็ได้แค่วิจัยนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็เอาปูนขาวมาโรยก็มีนะครับ ปูนขาวๆเห็นไหมครับ ปูนขาวที่เราลองมาโรยทดสอบดู ว่าฆ่าเชื้อราในดินนะครับ ตอนที่เราก็พลาดนิดหนึ่ง ตอนที่เราไถปรับปรุงดินนะครับ เราไถแบบ คือ ไถเสร็จปุ๊บก็ไม่ได้ยังไม่ทันได้ตากดินฝนก็ตกมาใส่นะครับ พอเรามาตอนที่เรามาตี ตอนเรามาตีดินเพื่อจะตากดินอีก ฝนก็ตกมาใส่อีกนะครับ เลยไม่ได้ตากดินดินไม่แห้งนะครับ พอเรามาขึ้นร่องขึ้นอะไรตอนเราปลูกก็ฝนตกมาใส่ตลอดนะครับ แปลงนี้ นะครับ เราก็คิดว่าจะไม่ได้กินด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็แตงโมก็กลับมางามอยู่นะครับ แต่ก็เสียหายก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เสียหายก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อันนี้แต่เพียงเรายกตัวอย่าง ให้เพื่อนๆดูแบบแตง เหี่ยวตายโดยไร้สาเหตุนะครับ เพื่อนๆคนไหนก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ ก็ตายก็ปล่อยตายไปที่เหลือก็เป็นของเรานะครับ ตรงนี้ แต่เราถึงเน้นอยากจะให้ ไถตากดินให้ได้นะครับ ไถสักรอบสองรอบ นะครับ เพื่อตากดินให้เชื้อราเขาจะได้ตายดี